นี้เรามาพบกับ Volvo FM12 380 แรง
Moly, moly, moly.
คันนี้มาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับสปป.ลาวส่งปูนนะครับมาที่ประเทศไทยรถคันนี้นะครับได้คุยกับทางคนขับแล้วรถคันนี้ออกมา 20 กว่าปีแล้ว นะครับผม ยังไม่ได้แตะต้องอะไรเลยในส่วนของเครื่องยนต์นะครับในส่วนของช่วงล่างก็มีเช็คตามระยะปกตินะครับกำลังที่ได้ 380 แรงเหลือๆแต่รถคันนี้เพลาเดียวนะครับแต่ระบบของ Volvo เขาจะมี diff lock ครับก็คือหมายความว่าถ้าเกิดอาการฟรีล้อข้างใดข้างหนึ่งเรากด diff lock เพื่อให้ ล้อทั้งสองข้างหมุนพร้อมกันได้ก็จะลดอาการฟรีไปได้นะครับผมส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองนะครับก็ค่อนข้างเป็นที่น่าประทับใจเลยเพราะว่าทางบริษัทให้ทางน้าแกอยู่ที่ rate 3.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมคันนี้ เป็นเกียร์ ออโต้นะครับของทาง Volvo ก็คือ Power Shift ซึ่งตรงนี้ก็ขับขี่สะดวกสบายนะครับเดินหน้า 12 เกียร์เดินหน้าแล้วก็มีอัตราทดพิเศษด้วยในกรณีที่ว่าหนึ่งคือรถมันติดหนักหรือว่าในช่วงที่ขึ้นเขาก็สามารถผลักลงมาตรงเกียร์พิเศษนะครับซึ่งมันก็จะทำการช่วยเหลือกับเวลาในการขับขี่ด้วยนะครับก็คือถ้าในทางชันมันจะสามารถเร่งเองอัตโนมัติด้วยช่วยเรานะครับให้เราสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องกลัวรถไหลการขับขี่ก็สะดวกสบายนะครับภายในห้องเก๋งก็หรูหรารู้สึกว่านะครับการดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากนะครับทางน้าคนขับก็ได้ให้รายละเอียดว่ากรณีถ้าเกิดมีปัญหาตรงใดเกิดขึ้นสามารถตอบไปที่ศูนย์ได้เลยนะครับศูนย์จะให้คำแนะนำตลอดนะครับว่าแก้ไขจุดนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็มีสวิตช์นะครับฉุกเฉินนะครับสำหรับตัดการทำงานทั้งหมดเป็นเหมือนปุ่ม reset นะครับอยู่ตรงข้างรถเนี่ยนะครับกรณีถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาไฟโชว์อะไรขึ้นมาที่บริเวณตัวหน้าปัดเราก็สามารถที่จะกดสวิตช์ทิ้งไว้ 30 นาทีแล้วก็จะ calibrate ค่าเองโดยตัวมันเองนะครับโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็เปิดสวิตช์ขึ้นมาถ้าปัญหามันไม่ได้เยอะแยะมากนะครับผมมันก็จะสามารถแก้ไขตัวเองแล้วก็สามารถใช้งานต่อไปได้อีกตอนตัวนี้นะครับที่เมืองไทยก็นิยมใช้กันพอสมควรนะครับผม หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่